ภาพน้องฮาร์เปอร์ ลูกสาวคนเล็กของเดวิด เบ็คแฮม ยิ่งโตยิ่งสวย เป็นสาวแล้ว สวยถอดแบบคุณพ่อมาเป๊ะๆ วิดเอ็ด เบ็คแฮม และนักฟุตบอลที่ชื่อดังอยู่ในใบหน้าของหล่อเหล่าบรรดาบอกได้เลยว่าสร้างร่างกายกำลังย้ำชื่อว่าชื่อว่าไม่ไม่ว่าสาวๆหรือเป็นคนคนไหนที่เข้าต้องหลงไปตามกัน แต่เป็นที่กลับกันดีว่าเขาได้แต่งงานกับภรรยาสาววิกเตอร์เดียและมีทายาทด้วยกันสี่คน และล่าสุดเดวิด เบ็คแฮมก็ได้เผยภาพลูกสาวคนเดียวของบ้านด้วยฮาร์เปอร์เป็นเด็กเองวัยเก้าขวบพร้อมกับระบุข้อความว่าที่นับวันยิ่งโตยิ่งสวยถอดแบบคุณพ่อมาเป๊ะๆที่ไปไหนไปด้วยกันตลอดเรียกได้ว่ายิ่งกว่าไข่ที่ไข่ในหิน เพราะเธอคนนี้ไม่ได้ห่วงแค่พ่อแต่พี่ชายทั้งสามก็ห่วงเธอหนักเหมือนกันเช่นเดียวกัน